ซุปเปอร์คาร์พี่น้อง มาส่งงัว กลับเลย
รอบแรกแล้วก็แล้วเมื่อโลก
แล้วพี่
เป็นหมอกงัวเพิ่น
อืม
ไปพี่น้อง
ว้าย มาอยู่ในมาเขาในเมืองเป็นได มาทางไหนมาเนี่ย
มานาคำนนเนาะ
เออ
มาทำใจ
คือมาทางนี้วะคือบอกเขาต้องเราเขียนผม
ไปพุ่น
บ่ โอ้โหจอดเกาเถอะวะ อันนั้นแล้วล่ะพี่เบา
ตั้งแต่มื้ออื่นก็ ว่าแล้วก็แปดโมงซะบ่แปดโมง เริ่มพออยู่แปดเวลาดีแปดโมงบ่
เจ็ดเจ็ดโมงเคลื่อนนะเคลื่อนเขา
เอามาฮอดนี่แปดโมงนะ
เออมาฮอดที่แปดโมง
เฮ็ดได้ไดสิเฮานี่ได้มาฮอดนี่แปดโมงก็คือเอาตั้งแต่ก็ไว้นี่
เออ
จัดเวลาใส่เนี่ย
พอแปดโมงเนี่ยแปดโมงต้องได้ย่อคันคอไปสินะ
เออ
แปดโมงมันดีเลย
โดยโดย
ไอ้ดอก บ่ได้ขอสามเทื่อคือเฮาดอก
<laughs>
ประเภทนี้อาจสิบ่สามเทื่อนะก็สิบ่เมื่อยปานใด สามเทื่อคือเฮาใครอยู่เด้
มันมันตะกี้
เขาก็เพิ่นก็อยากลุดอยู่บ่ลุดเทื่อที่สามบ่จังหัน เอาอยู่หัน
เออ
ย่างก็ย่างก็เอาเจ้าอยู่ซะก่อน
เอาอยู่หันแหละเทื่อหนึ่งก็บ่ลุดเทื่อสองก็บ่ลุดเทื่อสามมันบ่ขอก็ลุด
อ่า
เนี่ย
บ่ได้เขาสิเมื่อเลยเด้เทื่อที่สาม
เออ
แม่น
จบเลยเด้ประเภทนี้เนาะ
รุดเลยรุดรุดเลย รุดเอง
บ่ลุดขันสองเทื่อจะได้แต่บ่ลุดมันประเภทนี้เทื่อที่สามจังได้เนาะ
อันน่ะ ลุงมี่กำลังสิมานี่
ฮะ
เพิ่นจะเอาเสือเจ้าตู้มา
ไป
เพื่อนพ่อมาของมัน
เออ
ลุงนี่ใส่
ลุงมี่อ้ายเจ้าหั่นละ
อ้าว
เพิ่นกำลังเอาออกมามี
นักร้องพัดอยู่พี่พัดจิมือ
บ่เมื่อจังไดเมื่อผมเมื่อผู้ใดสิเฮ็ดกินพูดอีก
เออ
ยามมื้อเช้า
เหมาะ ของเรากับมืออื่นหมดแต่ว่า
มืออื่นนั่นแหละแต่เราสิเอาตู้มามื้อนี้
เออแม่นะเอาลงมาก่อน
แล้วเผื่อติดตั้ง
เตรียมงาน
เผื่อตั้งเนาะ
มาตั้งไว้
ก็ทดลองเครื่องก่อน
เราโทรมาเมื่อกี้นี่
แน่คืออันคือตะกี้ว่าเท่าโลกจ้ะ
บ่นะ มันอันบ่มีกัน
มวยนักร้อง
โฆษกบ่มี
มวยนักร้องนี่มวยเขาชกนี่มันบ่คล้ายๆกับเขายังบ่ทันพร้อมทุกอย่างนะมันแค่งานน้อยๆแถวบ้านอาจจะได้
บ่มี อือ แล้วก็บ่มีรถแก่นำนะ
งานแถวบ้านไปแก่เอาเอง
เขาน้ำหอนตรวจแบบ ทำลายเหนียวเลย
บ่ผู้นั่งนั้นรถจักรน่ะถามหาเสื้อเขาขาดแล้ว
คุยกับเราก็โอ้ยจนเอา คุย ไปเรื่องสมัยตะกี้พุ่นแหล้วเฮากับเพิ่น
บ่
สองคน
กับคนใหญ่ก่อน
สมัยตั้งแต่พู้
เออ
แต่เขาตีไก่เขา
อ้ายบ่เฒ่านั่นน่ะ
ตาติ โตอยู่ไสเฮาเคยเห็นโตนะ
อยู่นี่แล้วอ้ายว่าเออสมพรแล้ว
เออ
ผู้ละอย่างแม่นหมองรถไทยหมองงัวลง
ใส่แว่นนั่นแหละเออ
เออ
บ่เฒ่าบ่อยู่เราเมืองบ้าน
นี่แหละเจ้าโคตรใหญ่ก็ส่ำเจ้าโคตรใหญ่แล้วนี่
อืมเจ้าโคตรใหญ่นั่นน่ะ
เออสุดอยู่นี่แหละ
แนวมันไหนบอก
แต่ว่าคุยกับเพิ่นก็เข้าหูกันอยู่ก็สำบายอยู่แล้ว
อืม
ฮีตคองทางโตเลยสิคือเฮาอยู่บ่เพิ่นไล่มาก็เออ
คล้ายๆอันเดียวกันนะอ้าย
คือกันบ่
ทางใดก็ฮู้ใจกันเนาะ
เนี่ยเคยไปตีไก่นำกัน
โอ้ยคนนั้นต้นต้นตำรับก็อยู่ในนี่ก็ไปใช้ชีบูฮูจักเนาะ
เออ
อ๋อ
อยู่มันเคยไปตีไก่นำกัน
แม่นบ่
แม่นแหละ
เนาะ
ตะกี้ก็เฮานะแถว
ต้นตำรับอยู่ในนี่
อ้อ
ไล่มาตะกี้ไปค่ายทหารเถอะเพิ่นว่าไปอยู่ไปอยู่เด้อ
เพื่อนเราอยู่ค่ายทหารนั่นแหละ
อืมไก่แล้ว
พอเรื่องไปหาจับไม้ยูงตะกี้ รถชนกันก็ไปเบิ่งไม้ยูงแกไม้ยูงไปผัดให้ยึดรถไม้ยูงเขาแก่หนีไปยึดรถเขาได้แล้วอะ มันบ่เห็นเลยเห็นแต่หม้องเขาลากไม้หนีแล้ว
เออ
เจ้าเมืองปัญหาแล้วอะ ให้ยึดรถเขามายึดจังได้เขาฟ้องคืนเสียได้รถเขาแก่แล้วคู่เอาไปเสียได้แล้วอะ บ่ได้มันไม้ยูงบ่ได้ไม้บ่เห็นเลยแล้วอะ
เขาออกไม่เลยติ
เออ
เกี่ยวละงัวแม่เนี่ยนะพาละงัวไปเงิน
เออเห็นแต่รถ
เขาแก่พื้นก็จะว่าสิไปยืดเขาแก่นี่แล้วว่ะ
บ่เอาน้ำแข็งก่อนเด้อไปน้ำแข็งก่อน
นี่บ่ มันก็มีร่างนะถึงว่าผูกบ่ดี
ไปยังนะบ่ตะ
ว่าเสื้อได้เข้านั่นมีแต่ได้เข้าแต่บ่ได้ข้อนะผม ผูกอีกแค่เส้นนึง
งัวสามตัวพี่น้องนะ เสียนเฮ็ดในงานนี่
ใส่น้ำกันกับ อบใส่น้ำกันกับสบู่ อบโอ้ยตก
อบเอา
เนาะ อยากกับกินอะไรล่ะคือ ผักกะหล่ำ ตีนไก่ด้วยเราซื้อมาไปเบิ่งดู เออตีนไก่จักโลอันนี้
นี่นี่ตีนไก่นี่ ไอ้แก๊สเนี่ย
เลือดบ่ได้ซื้อบ่บ่มี
ฮะ
ยังไม่ทุกพัน
บ่นะปลานวลจันทร์ปลาหยังน่ะ ไก่น้องชายไก่บ่หำ
น้องชายบ่น่ะ
เออ
ผู้ใดน้องชายน่ะ ตูมลูกนะ
นี่น่ะนะ
ฮะ
อันนี้น่ะ
ต่อขึ้นมาบอก
ตอกกันแหละ หลายอยู่ด้วยปลานี่นะ
ผู้หนึ่งได้สั่งผู้ลูกนะ
อันนั้นน้องเคย
อืม
ผมลูกนะ
จะเป็นลูกตีเจ้า
คอยเป็นผู้กก
โอ้เป็นไงที่มาหลัง
มาหลังเป็นลุงนะ คักเว้ยหม่องนี้เนาะ
เรื่องจะตี
เขาท่า
ยังทันได้เมียบ่น้อง
นะ
น้องชายบ่ได้เมียบ่
ได้แล้ว ได้ลูกหนึ่งเลย
อืม
ได้อยู่บ่ฮะ
บ่ว่าเขาให้เขาสิเผาบ่ มันขึ้นวาง ว่าเขาสิเผาบ่
มีเพศนี่
ฮะ
บ่มีเพศเลย
ภาพยังก่อน เออเผาหาพื้นไว้แล้ว จะเป็นหาแล้วไปหาพื้นจะมาเลย จะเพื่อนทมก่อน เดี๋ยวเอา มันจะไปตกน้ำ
สองสองสามที่เมื่อเลย สองสามที่เพิ่นเมื่อเลย มาดำก็พี่หาทองนะโอ้ โห อันนั้นก็ ซาเบ้าถาหลุดกัน อะไรก็ตัวเมียมาแต่น้อยปังหมดเลยในรถเมียไปแต่น้อยปัง แล้วมาค้างเงินเบาเบาร้อยไปดิ มาวาง อืม
บ่ก้มคืออ้วนนะ คืออ้วนบ่
มันกินหลาย กินดีอยู่ดีเลย
อืม
กินดีอยู่ดี ไม่ใครเลี้ยงดี กอกเราขาวอีกแล้ว เราขาวมาก่อน
เอาฮะฉันสิเอาให้
น้อยแล้วจริงอ่ะตัดผมนี่กับหมอเสียงเนี่ย นั่นอยู่หน้าอุดมสมบูรณ์เด้อหน้าเรา
โอ้ สบายแล้วแหละ
กับพวกไม้โยคะที่เป็นเขาเขาบ้านเขาจะนิยม
ไม่ไม่ไง
ทำธุรกิจแบบอ๋อปลูกไม้โยคะแล้วเขาไปตัดนี่เอาไปไม่ตลาด
โอ้อยากไปบ่เปล่า
เนาะ
ยังไม่อยู่บ่
เศร้าได้
พาเมียดิ
เออคัน
เอาเมียพาเมียใหม่
หมู่บ้านเขาบ่ใหญ่แล้ว
คัน
อ่าแนะนำดีเลยล่ะ
เบาเลย
คันมีคันมีเวลาก็ไปยาม
หมู่บ้านเขาบ่ได้ใหญ่เลย
ที่ผ้าอะไรเงี้ย
แย่หลายขนาดนี้เอาแล้ว
ผู้ไทยอะไรเงี้ยนะ
ปั่นหมูไทยลอย
มันบุไทยเคยไปอย่างเถื่อเลย
เอาเอาเอาอันน่ะ
โอ้ยไปหลายเถื่อเลย
ลูกไส้กบไปแล้วไปเอากันแล้วไปไหน
อ่า
<laughs> ก็เปิ้ลเลอะ
เอาแหน่สินเห็นกินเห็นเบิดเนี่ย
โอ้ย
สิเมียนให้ตะมุง
ไอ้พาใส่
สิเมียนให้ตะมุง
น้ำปุกลงก่อน
พอเลยเพิ่นไปซื้อมาอยู่ตลาด
แล้ว
สุดเครื่อง
ว่าเฮือนอยู่นอกเด้อเพิ่นน่ะ
อยู่ห้อยพอดีพุ่นน่ะ
ค่อยพอดี
ชีพุ่น
อืม
โอเคพี่น้องโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สมมาประควรนะพี่น้องเนาะ
มองซุ่มตกนั่นแหละ
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันสุขุทุกคนนะพี่น้องเด้อ
เออมองซุ่ม
เออบ่อนเฮา
เออแต่มันอยู่ข้างขามไป
ขอบพระคุณทุกหมอทุกหมอเนาะที่ติดตามรับชมคลิปนี้เนาะ
ซ้ายมือขวามือ
เฮาไปนี่อยู่ขวามือ
ยังไงก็
เออพา
อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
พาผม